ราศีที่จะหลุดพ้นทุกอย่างนะครับ เพราะเทพคุ้มครองนะครับ สิ่งที่คุณกำลังไปมูมาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือเนี่ยจะเข้ามาคุ้มดวงของคุณทำให้อะไรอะไรที่มันยาก มันง่ายขึ้นมันเบาลงนะครับ หรือเจ้ากรรมนายเวรที่คุณรู้สึกว่าโอ้ ทักมาคุยโทรมาคุยเลยได้ไหมชีวิตจะได้ไม่ต้องติดขัดเป็นหรือเปล่า ถ้าเป็นอยู่ฟังคลิปนี้ดีๆนะครับ ใครยังไม่กดติดตามนะครับ กดติดตามอาจารย์แบงค์ตรงนี้ได้เลยนะฮะกดติดตามนิดนึงนะฮะเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบงค์นะและที่สุดนะครับ ในท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีเทคนิคในการแก้ดวงเสริมให้ด้วยนะมาฟังกันเลยนะครับ ราศีแรกนะครับ ได้แก่ชาวราศีอะไร เมถุนครับ เมถุนเนี่ยจะได้การคุ้มดวงจากเทพนะครับ องค์ไหน องค์นี้ไงนะครับศีลห้าช่วยคุณได้แน่นอนนะครับ แล้วสิ่งนั้นจะช่วยทำให้อะไรอะไรที่คุณหนักเบาลงนะฮะ ราศีที่2ได้แก่ ชาวราศีพิจิกครับ พิจิกต้องเป็นสาย นี้ครับ สายเจ้าแม่กวนอิม สายเมตตานะครับ หรือสายพระแม่ลักษมีก็ได้นะครับ ราศีที่3ไปทางไหนดี นั่นก็คือชาวราศีสิงห์นั่นเอง ราศีสิงห์ไปทางนี้ครับ ไปทางกวนอูหรือแนวกษัตริย์นี้ก็ได้ บอกเลยว่าปังมาก และสุดท้ายต้องมีนนะครับ องค์นี้เลยนะครับ พระพิฆเนศ บอกเลยเขาจะคุ้มดวงของคุณทั้ง4ราศีนี้ เชื่อคอมเมนต์และบทสวดอยู่ตรงนี้นะครับ อย่าลืมไปเอากันนะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ